ดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์เรียนรู้ไหมทองสุรินทร์นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องพีที่คว้ารางวัล อันดับประเทศนะคะ เรื่องการทอผ้าไหมลายของเจ้าฟ้า ตอนนี้น้องพีกำลังทออยู่นะคะ ซึ่งเป็นย้อมสีธรรมชาติหนึ่งก็สวยค่ะ ทอสวยมากเลย นี่ค่ะ สีจริงจะเป็นออกม่วงๆนะคะ แต่ว่าถ่ายทำเป็นสีแดง โอ้ ระดับนางกับน้องพีนี่สุดยอดจริงๆนะคะ ทอได้สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ มัดหมี่ไว้แล้ว เขามัดหมี่ไว้แล้วค่ะ นี่มัดหมี่แล้ว นี่นะคะ นี่ เส้นยืนจะเป็นเส้นอะไร เดี๋ยวเราตามไปดูเส้นยืนค่ะ เส้นยืนจะเป็นสีออกฟ้าค่ะ ฟ้า เส้นยืน ทุกวันนี้เล่นนิยมเล่นเส้นยืนสีฟ้า นี่นะคะ กว่าจะเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนไม่ง่ายนะคะ อ่า แล้วมาชมกี่นี้กำลังทอทอสีเอ่อทอลายโฮสีธรรมชาติค่ะ สวยมาก ใช้กระสวยกี่อันคะเนี่ย มองไม่เห็น กระสวยอยู่ไหนเนาะ
สวยนะคะ
ใช้กระสวยกี่อัน
ใช้ใช้ก็สวยอันนี้
กระสวยอันเดียว เพราะเขามัดหมี่หมดแล้วเนาะ
จ้ะ
อ่าเขามัดหมี่
อันนี้น้องน้องจะใช้ตัวเดียว
น้องจะใช้ตัวเดียว น้องถนัดตัวเดียวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เลยยี่สิบเอ็ดลำเหมือนกัน
น้องใช้กระสวยตัวเดียว เนาะนี่ยี่สิบเอ็ดลำเนาะ
จ้าแต่เราต้องเปลี่ยนนี่ไงของน้องเยอะแยะนี่นี่
อ๋อน้องเปลี่ยน น้องจะเปลี่ยนกระสวย แล้วก็ทอตีเกลียวหางกระรอกผสมในมันเป็นเอกลักษณ์ของโฮเนาะ
จ้ามันเอกลักษณ์ของ
เก่งจังเลยอุ้ยคนเนี่ย
เนี่ยมาดูตัวนี้ไว้ต่อไว้ต่อหาโฮน
อ่า ต่อไปเป็นยังไง
ตัวนี้ เป็นสมัยพวกร้อยปีที่แล้วเขาจะมัดตัวนี้ไว้ต่อ
อ๋อ
ไว้ต่อตกเอวอ่ะนี่แหละช่วงตัวนี้จ้า
อ๋อ เขาเรียกว่าต่อประโบ
จ้าประโบนนี่แหละตัวประโบน
อ๋อ นี่แหละตัวประโบเขาทำต่อประโบไว้แล้ว
จ้าจ้าเนี่ย
สีคลามธรรมชาติเนาะ เอ้ยไม่ใช่คลั่งเนาะ
จ้า
เออ เขาทำมัดหมี่ไว้แล้ว เขามัดหมี่ไว้แล้ว เขามัดหมี่รอแล้ว ไหนคะ
นี่นี่ตัวนี้ที่เป็นแล้วเนี่ย
เอามานี่เอาเดินถือถือมานี่เลยค่ะ ถือมานี่เลยค่ะ ถือมาตอนนี้เลย ขอยืมก่อน กล้องอยู่ตรงนี้
ก็ผูกไว้แบบนั้น
อ๋อเขาผูกไว้บ่ อ๋อเขามัดเสร็จแล้ว
จ้า
อ่าต่อประโบ
จ้า
เรียกว่าต่อตีนสิ้นนะเนาะ
จ้า
อ่า นี่ย้อมจากคลั่งมั้งเนี่ยคลั่งกับคลามมั้งเนาะ
จ้า จ้า
อ่า แล้วก็มาดูนี่ค่ะ นี่เขากำลังมัดมีอะไรนี่ตรงนี้
จ้านี่แหละตัวโฮนที่
อ๋อ ตัวโฮ
น้องน้องเขาจะกลายเป็นแบบว่าเขาจะลองผูกสีเหลืองดูผูกสีครามดูครับคือคือเส้นเส้นแรกจ้า
อ๋อ อ่า แล้วโอบโอบใช่ไหม โอบมัดย้อม
จ้า จ้า
เพื่อจะให้หลายๆสี ก็ต้องมีเข
จ้า
มีคลาม มีคลั่งเป็นแม่สีเนาะ
จ้า จ้า
โอเค หนูพูดหนูพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
นั่นนะอันนี้ จ้า
โอเค นี่ค่ะ ไม่ง่ายนะคะ กว่าจะเป็นผ้าไหมหนึ่งพื้น เพราะฉะนั้น
มันใช้เวลานานมาก
มันใช้เวลามากเลยคุณผู้ชม แล้วตอนนี้ไปขอดูหน่อยค่ะ ตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตัวนี้ไม่รู้น้องผูกลายอะไรอ่ะแต่ไม่ผูก
เนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
จ้า
นี่มั้งเนี่ย นี่ไหมนี่ไง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้น้องจะทำผ้าโฮแหละแต่ว่า
ไม่ใช่หรอ
ตัวตัว
ไม่ตรงเนี้ยมัดหมี่มันมัดหมี่รอแล้วนี่
จ้าอันนั้นมันเป็นลาย
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ผืนนี้บอก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ตัวนี้น้องกำลังจะทำ น่าจะใช่ตัวนี้
อันนี้ใช่เต่าอันนี้ตัวนี้แหละ ดูจากตัวนี้แหละตัวนี้แหละเขามาวางรอไงเดี๋ยวเขาก็ใส่ก็สวยนี่คือขั้นตอนของการทอผ้าไหมเก่งมากเลยน้องพี่นี่
จ้า
รู้เลยว่าทำไมเขาหลงรักละเพราะมันมีความสุขนี่เองเนาะ
จ้า จ้าแต่ถ้าเขาตั้งใจนะติ
นี่ดูก่อนกีเดี๋ยวก่อนนะกีเนี่ยทำไม เราสามารถเป็นลายมงคลเป็นอะไรนี่เป็นทำให้เกิดมีความเชื่ออะไรบ้างคะพี่
จ้า
ให้มีความเชื่ออะไรบ้างที่เราใส่ พวกไม้อะไรตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ มัน
ดูเก๋แต่แต่ละแต่ละกีไม่เหมือนกันอะ
จ้าอันนี้น้องทำเป็นแบบไม้คาน
เพราะอะไรคะ
อ่าไม่แน่ใจเพราะน้องเป็นชอบแบบพวกวัฒนกรรมลายไทยอะไรประมาณนี้จ้า
อ๋อก็เลยเอามาใส่อย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเป็นพื้นก็ได้เนาะแต่นี่คลาสสิกเนาะ
จ้า และและเป็นนี่ผ้านี่มันจะเป็นพวกน่าจะเป็นของของไอ้ อะไรนะ
อืมสุดยอดเลยเนาะ
ไม้พยูง
ไม้พยุงเนาะ
จ้า
นี่เขามัดหมี่แล้วค่ะคุณผู้ชมก็คือหลังจากมัดหมี่แล้วก็ใส่กระสวยแล้วก็ต้องเหยียบนะคะ สามตะกอนี่ค่ะคุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมไกด์แพทสามตะกอคือมีมีมีไม้ไผ่ไม้ข้างล่างนี่สามอันเนาะ
จ้า
เหยียบก็ต้องเหยียบให้ถูกนะ
จ้า
เหยียบเกินก็ไม่ขึ้นลายนะไม่สวยด้วยใช่ไหม
จ้า
อืมเส้นยืนเป็นสีดำเนาะ
เหยียบ จะเขาเป็นถ้าถ้าเหยียบเป็นลายลายพีระมิดมันก็จะไปเรื่อยๆของมันแต่ถ้าเราเหยียบผิดมันก็จะตกลาย
อืม อ่า แต่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสมาธิเนาะ
จ้า
ต้องมีความชำนาญนี่แหละเนาะอ่า
จ้า
นี่นะคะเส้นยืนจะเป็นสีดำ
จ้า
นี่นะคะอันนี้เขาใช้ไหมทองไหมผืนเนี้ย
จ้า จ้า
ใช้ไหมทองไหม
จ้า
ไหมทองทอไหมเนี่ย
จ้า
คุณผู้ชมมาดูนะ ว่ากว่าจะเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนคุณผู้ชมจะรู้เลยว่านี่ย้อมสีธรรมชาตินะนี่ดูจากซีดๆอย่างเงี้ย
จ้าธรรมชาติล้วน
นี่ธรรมชาตินะคะ
น้องพี่จะเน้นธรรมชาติล้วน
น้องพีจะเน้นสีธรรมชาติว่าน้องพีทำเอง น้องพีจะย้อมสีธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเราค่อยพบน้องพีเดี๋ยวตอนนี้น้องพีกำลัง รวบรวบรวมความคิดอยู่เนาะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
จ้า
นี่เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ไหมไหมที่เรากอเราทอเราเราสาวมา
เออ
สาวแล้วเรากวักใส่ใส่ตัวนี้เรียกอักภาษาเขมรเรียกอักจ้า
เอออักอักอักเอออักอ่าแล้วเนี่ยอะไรแล้วเนี่ยอะไร
อักจ้า และอันนี้อันระวึง
ระวึง
ระวึงคือที่ว่าเราเราเรา เราเราสาวมาเสร็จเราใส่ตัวนี้
อ่า
แล้วเราไปตีเกลียวเสร็จเราก็จะไปใส่ไอไอ
เรือยายขแม่ตะบาน
จ้า
ดาโอยกีดาโอย อ่า อ่าลืมแล้วพลิกแล้วใช่ไหม
พลิกอ่าอ่าน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้คนบรรยายลืมค่ะ คนบรรยายไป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 อันนั้นก่อนปะไประดมความคิดก่อนอันนี้เขามัดหมี่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นไร
ตอนนี้เขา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  เขาต้องแกะ
เขามัดย้อมเสร็จแล้วเขาแกะให้ดูก็แกะ
เขาแกะว่านี่ว่านี่คือเขาเขามัดแต่ถ้าแกะออกมามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ยานี่ จ้า
อ๋อ
แกะออกแล้วพร้อมที่จะทอได้เลย
อันนี้เขาแกะแกะเชือกออกมาเป็นนี้แล้วเขาค่อยไปทอได้เลยคืออันนี้เนาะ
จ้า
นู่นไงใช่ไหม
จ้า
เนาะ เดาเอาอะเดาเอานะ นี่คุณผู้ชมมันไม่ง่ายนะคะกว่าจะได้เป็นผ้าไหมหนึ่งผืนนะคะ นี่นะคะเขาแกะแกะให้ชมละออกมามันจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ดึงออกไปไปใส่กระสวยใช่ไหม
จ้าเอาไปใส่กรงเปื้อดมือ
อ๋อไปใส่กรงเปื้อนก่อนกรงเปื้อนคืออันไหน
นั่นแหละตัวนั้นแหละใส่ตัวตัวบึงนั่นแหละจ้า
ตัวไหน ตัวตัวไหน
ตัวใหญ่
ตัวนี้ใช่ไหมข้างล่างนี้ใช่ไหม
จ้า
พอตัวนี้พอตัวนี้เสร็จแล้วยังไงต่อ
ตัวนี้มันจะใส่มันจะใส่ได้เท่าจ้า
ใส่เยอะ อ๋อแล้วก็แล้วก็รอคิวมันใช่ไหม
จ้า
รอคิวทอใช่ไหม
จ้า
อ่า นี่นะคะเบื้องหลังของการทอผ้าไหมก็จะได้หนึ่งผืนไกด์แพทย์อาจจะบรรยายไม่ถูกขออภัยนะคุณผู้ชมเพราะว่าอ่าก็มีความรู้ค่อยๆศึกษาพร้อมคุณผู้ชมนะคะ
เรียกเรียกต่างกันเลยเรียกมัดกระจุก
อ่าเรียกภาษาแต่ละที่ก็ใช้ไม่เหมือนกันด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ